ที่พี่เคยบอกน้องว่า บอร์ดเนี่ยของคนตายอ่ะ พี่ไม่ได้โกหกนะ เจ้าของเขาคือคนไข้ที่พี่ช่วยชีวิตเขาไว้ไม่ได้อ่ะ
จริงเหรอ
ทุกครั้งที่พี่ช่วยชีวิตคนไข้ไม่ได้อ่ะ พี่ก็จะมาปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นตัวแทนเขาอะ เนี่ย เจ้าของบอร์ดที่น้องถือ กระบองเพชรเนี่ย เจ้าของเขาข้ามทางม้าลายแล้วรถชนตายอ่ะ ส่วนเนี้ย จมน้ำตาย ยังเด็กอยู่เลย
นี่ หมายความว่า ทุกครั้งที่มีคนตายในห้องฉุกเฉิน ลุงก็จะมาปลูกต้นไม้เป็นตัวแทนเขาแบบนี้เหรอ
แล้วก็ ปลูกเพื่อเตือนตัวเองอ่ะ เพราะความเป็นความตายมันใกล้กันนิดเดียวเอง รู้ไหม คนตายเขาไม่ได้เจ็บแล้วนะ คนที่เจ็บคือคนที่อยู่ เราต้องสูญเสียคนที่รัก พี่อยากให้น้องเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเองมากกว่านี้นะ เราไม่มีทางรู้เลยว่า พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
นี่ ลุงเป็นห่วงหนูขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่อะ
ที่บอกหนูทุกวันเขาเป็นห่วงใช่ไหมล่ะ
ไม่อะ แค่ไม่อยากปลูกต้นไม้เพิ่ม
ไปหน้าบ้านกัน
ไปไหมอะ
ก็จะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตให้ลุงดูไงว่าหนูเล่นเก่งแค่ไหน ลุงจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงหนูอีก ไปเร็ว เป็นไงหนูเล่นเก่งไหม คราวนี้ก็หายห่วงหนูได้แล้ว ลุงลองเล่นดูไหม ลองดูมันสนุกนะ
บ้านะ
อ่ะฮะ ใจเย็นๆนะ
ลื่นนะ
เอานะอย่าเพิ่งขึ้นดิ แล้วก็ใช้ไข่ข้างนึงอะไถบอร์ดไปข้างหน้าสัก 2-3 ทีก็ได้1 2 3ค่อยถ่ายนะ
อุ้ย
โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อย่างนั้นแหละแล้วก็ใช่ใช่ใช่แล้วเอาขาอ่ะฮะ โอเค
เฮ้ย
ค่อยไปนะค่อยไปนะ
ล้มไปเนี่ย
ไม่ล้มหรอกนะ
ไอ้หนูมันซิ่งมาก
อ่ะ มันไม่ซิ่งเลยมันช้ามากงั้นหนูจะปล่อยลุงแล้วนะ
เอ้ยอย่าปล่อยดิ
โอเคไหมหนึ่งสองสาม
ไอ้หนูมันเบรกยังไงวะมันไปแล้ว มันไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยลุงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ย ช่วยลงก่อน